กลับเข้าสู่ครบเครื่องเรื่องข่าวอีกครั้งค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้เนี่ยนะคะ ใครที่บอกว่าเครียดมากเลยทำงานเยอะมากเลย หรือว่าเพิ่งมีน้องคลอดลูกไปเนี่ยนะคะ ลูกก็เอาผมเราไปด้วย เดี๋ยววันนี้มาดูซิว่าสาวคนนี้เคยมีปัญหา แล้วตอนนี้เนี่ยปัญหาก็คือสระผมแล้วผมแห้งช้ามากเพราะผมเยอะเนี่ยนะคะ มาถามเขาเลยดีกว่าพี่ปุ้มปุ้ยค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ค่ะ
ปัญหา
ค่
อยากมีปัญหา
ตามมา
ะ
แบบนี้บ้าง อยากมีปัญหาแบบผมเยอะแล้ว
เผาเป็นไง
<laughs> ยางรัดขาดอะไรอย่างเงี้ย
ของเผาอ่ะเดินผ่านพัดลมก็แห้งแล้ว
เอามือจับปุ๊บถึงหนังหัวทันทีทันใด
เอ้ย จริงๆ ฝันแอบเมาส์เดี๋ยวนี้เนี่ยสระผมนะ
ค่ะ
คือต้องไดเลย แต่ก่อนแบบจะเจอเพาตั้งแต่สมัยยังผมบางๆ สมัยก่อนแบบว่า ขับรถมาถ่ายรายการผมแห้งแล้วช่างไม่ต้องไดแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช
เดี๋ยว่นี้นี่ช่างด่าตลอด ตื่นมาตี 5สระผม ถ้าไม่มาถ่ายรายการผมแห้งประมาณ10 โมง
โอ้
อุ้ยผมหนามากอะ
ก็แบบเป็นคนหัวหนา
อยากได้ความรู้สึกเนี้ยขอจับหน่อยได้ไหม
สมองเยอะสมองเยอะ
อะ
จับแล้วแอบดึงน้ำมันใส่
ดึงได้
อุ้ย
ดึงก็ไม่หลุดอะนี่
อุ้ย ผมสุขภาพดีมากเลยอ
หอมจริง
ใช่หอมด้วยใช่ไหม
ะ
เออ
อุ้ยเนี่ยถนัดสระตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะเนี่ย
โอ้โหยังหอมอยู่เลยเหรอ
ใช่ใช่แต่จะบอกเลยว่าสาเหตุหลักๆเลยคุณผู้ชมกว่าจะแบบมีความสุขภาพดีขนาดนี้จะรู้สึกแบบโอ๊ยผมหนาขนาดนี้มีความสุขกับผมเยอะๆขนาดนี้เชื่อไหมว่าเราเนี่ยเจอสารเคมีเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นจากแชมพูใครเคยเป็นบ้างคุณผู้ชมที่เวลาสระแล้วผมข้างล่างเนี่ยแห้งสวยแต่ตรงกลางมันเยิ้ม
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ผ่านไปประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงหรือใครที่แบบอุ้ยใช้แล้วเนี่ยหัวมันแต่ผมข้างล่างแห้งหรือบางคนเนี่ยข้างบนนั้นรังแคเกิดแม้กระทั่งหน้าร้อนไม่ใช่หน้าหนาวแต่ผมข้างล่างนี่แบบนุ่มสลวยหรือบางคนใช้แบบอุ้ยผมหนักมากเลยเนี่ยคือสารเคมีต่างๆมากมายที่เราเจอหรือจะเป็นพวกสเปรย์บนพวกครีมบำรุงผมและยิ่งปุ้มเนี่ยวันหนึ่งถ่ายรายการ5รายการ 5ส่งคิดดูเดี๋ยวตรงเสร็จมาหยิกหยิกเสร็จเดี๋ยวมารอนอีก
อืมอืมอืม อืม ค่ะ เออ
ต้องอัดสเปรย์เยอะ
คือแบบ ใช่ไหนจะสเปรย์คือเราก็เป็นคนชอบทำสีผมไง
อ๋อทำสีด้วย
ใช่เพราะว่าเรารู้สึกว่าการที่มีสีผมมันทำให้บุคลิกเราเปลี่ยนผู้หญิงเชื่อไหมว่าเปลี่ยนทรงก็เปลี่ยนดูสไตล์เปลี่ยนสีก็เปลี่ยนแต่เชื่อไหมว่าแต่ก่อนเนี่ยอยากจะสวยสวยไงก็สวยไม่สุดสวยสะดุดเหมือนวิ่งหกล้มแล้วผมขาด
จริง
<laughs> คือแบบเฮ้ยแบบเวลาไปบ้านคนอื่นเวลาหวีนะผมจะร่วงเป็นเส้นอันนี้ร่วงยังกับแบบว่าสายไหมอ่ะหักเป็นป๊อกป๊อกมาจิ้มจิ้มนิ่มแยกไม่ออกระหว่างผมกับสายไหม
อ่า คือแบบผมแห้ง
ผมแห้งมากแล้วทำสีผมคือเราเจอเยอะแยะแต่เป็นความโชคดีอีกหนึ่งอย่าง
อืม
เป็นความโชคดีในความโชคร้ายเพราะได้กรรมพันธุ์จากทั้งคุณพ่อและคุณแม่ด้วย
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่มีกรรมพันธุ์หัวล้านถ้าเป็นผู้หญิงจะเกิดตอนอายุประมาณ45ขึ้นไป
อ่า
ถ้าเป็นผู้ชายจะเกิดตอน30แต่อีนี่จ้ะตอนที่หัวล้านอายุ20กว่าเท่านั้น
อ่า
ทำไมรีบมาล่ะกรรมพันธุ์
เฮ้ยเออรีบไปมาก
ก็บอกแล้ว
เออ
อ่ะ
จากสารเคมีจากกรรมพันธุ์จากการใช้ชีวิตประจำวันนี่แหละมันก็เลยหลุดร่วงเดี๋ยวปุ้มจะให้ดูว่าผมปุ้มร่วงขนาดไหนเอาง่ายว่าผมตรงกลางเนี่ย
อืม
เป็นแบบไข่แดงเวลาสระผมนะ ห้องน้ำเนี่ยท่อตันสระผมครั้งแรก
อุ้ย
โหบางมาก
นี่อันนี้เห็นไหมแล้วรังแคก็เกิดผมก็บางแล้วไม่เคยแสกกลางได้เลยแสกกลางเป็นทาง3แพร่ง4แพร่งตลอดอันนี้เหมือนถนนประมาณ4เลน
ยี่ คือผมมันไม่
เออ
รถสวนกันสบายใช่ผมไม่เต็มเลยแล้วคือแบบเอาง่ายๆว่าเวลาสระผมนะห้องน้ำเนี่ยจะท่อตันห้องน้ำท่วมเลยสระผมครั้งหนึ่งก็ต้องเอาผมออกแล้วดูด้านข้าง
เต็มมาเนาะ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเถิกมาก
เผาเห็นไหมว่าพี่ไม่เคยมัดผมเลัย
โหยม นเป็นไปเยอะ
อ้อ
เนี่ยพอมัด
มากเลยนะ
บางมาก
ผมนี่จะเห็นเลยว่ามันเถิกเข้าไปเยอะคือแบบนี่ยังกับกอล่ามรู้สึกเลยว่าเอ๊ะตอนนั้นอายุฉันน่าจะประมาณเกือบ50แล้วดูจากหน้าตาเพราะว่าผม
เออ
เออ
มันน้อยมันจะดูแก่ดูแบบว่าทำอะไรมันก็ไม่สวยอะมัดผมก็ไม่ได้ปล่อยผมมากไม่ได้เวลาปล่อยผมเปิดผมเวลาผมพัดทิ้งอะคนผมบางจะรู้มันจะอ้าวผมฉันไม่พัดแล้วแบบ
ค่ะ อืม
<laughs> เอ๊ะพัดไปเร็วจังเลยอะไรประมาณนี้
อืม
คือจะบอกให้ว่าอย่างที่เวลาสระผมลองสังเกตผมถ้าเกิดใครที่ร่วงจนขนาดห้องน้ำตันคุณเนี่ยมีอัตราเสี่ยงกับการเป็นผมร่วง
อุ้ยเผาอ่ะ
และขณะที่คุณลงครีมนวด
อืม ค่ะ
แล้วยังร่วงอีกเหมือนกับปุ้มคุณมีอัตราการร่วงได้เยอะมาก
เฮ้ยนั่นก็เผาอ่ะ
แล้วยังไม่พอนี่คือผมนี่ เห็นไหมว่าท่อมันตันตอนสระก็ร่วงแบบนี้ตอนลงครีมนวดเยอะกว่านี้อีกเสร็จแล้วพอตอนหวีก็ร่วงอีกเดินไปไหนมาไหนก็ร่วงอีกหรือแม้กระทั่งในรถเราลองสังเกตเราไปไหนมีคนทัก
โอ้ยร่วงเยอะ อืม เออ ค่ะ
ปุ้มปุ้ยเป็นมะเร็งหรือเปล่าด้วยความ
อืม
เออ
ที่มันจะติดหวีเวลาใช้หวีเนี่ยนะมันจะติดหวีเวลาขอยืมหวีคนไหนใช้หรือเวลาในรถเราสังเกตเวลาไปดูดแบบพวกดูดแบบ
ค่ะ
อืมอืมดูดฝุ่น
ดูดฝุ่นนะนะ
มันจะเป็นแบบเป็นก้อนๆปั้นๆเลยเนี่ยมันคือเกิดจากสารเคมีต่างๆมากมายแล้วก็หาวิธีทางแก้ใช้พวกแบบว่าอัญชันแชมพูนู่นนี่นั่นสรุปโอ้ต้องใช้ระยะเวลาแบบเป็นวันกว่าที่ผมจะสวยมันแบบลำบากอะ่ะ
ค่ะ อืม
ถ้าชีวิตเราจะลำบากเราก็คิดว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดอีก5ปี10ปีข้างหน้าล่ะฉันมีความไม่มั่นใจเลยฉันจะต้องแบบใส่วิกหรือเปล่า
อืม
เออ
เออเพราะ
เพราะ
ต่อไปก็
ว่า
ว่า
จะไม่เหลืออะ
มันหลุดเป็นพันๆเส้นแล้วมันหลุดทุกวันนะแล้วการซ่อมแซมการขึ้นใหม่มันไม่เท่าอัตรามันไม่เท่ากันน่ะ
ใช่ ถูกมันหลุดทุกวัน เราเชื่อไหมว่าผู้หญิงพอเข้าวัยทองหรือว่าท้องแม้กระทั่งตอนท้องนะ
ค่ะ ใช่
จะร่วงวันหนึ่งเนี่ยประมาณ500เส้น
ร่วงเยอะมากตอนท้องอ่ะ
ใช่นี่คือขั้นต่ำนะแล้วพอตอนคลอดลูกก็จะท้องแบบว่าตอนคลอดลูกไปเนี่ยจะยิ่งร่วงเข้าไปอีกบางคนถึงขนาดว่าเป็นภาวะหัวล้านแบบเฉียบพลันและถาวร
อืม ใช่
หุยไม่อยากฟังกลัว
แต่เชื่อไหมว่ามีความโชคดีเห็นปุ้มแบบนี้นะผ่านแบบว่าการทารุณกรรมของเส้นผมมาเยอะแยะมากมายกว่าจะมี
ค่ะ
อ่า
ผมหนาแต่ก่อนนี่ได้แค่นี้ดูเดี๋ยวนี้นะมัดทั้งหัวเยอะมาก
เออ
แต่ว่าจะบอกเลยว่ากว่าจะมามีผมแบบนี้นะโชคดีที่เราไปเจอแพทณปภา
อุ้ย อ่
อืม
ซึ่งแพทเนี่ยเขาก็เป็นคนหนึ่งที่เราเห็นเลยเป็นผู้หญิงที่ถ่ายละครก็เยอะ
า
ค่ะ
ทำงานพิธีกรก็เยอะทั้งวันทั้งคืนแต่ก่อนแพท
ทำผมเยอะ
ผมบางมากแต่เชื่อไหมตอนนี้เป็นคุณแม่ท้องแล้วแต่ผมก็ยังหนาขึ้นกว่าเดิมและเป็น
อ่า
ค่ะ
คนที่ทำผมอะไรก็สวยนี่คือผมแพทปัจจุบันเราก็มีความโชคดีไงไปเจอแพทรู้จักกับน้องแพทก็แบบอุ้ยเนี่ยใช้ดีมากเลยแล้วก็
จริง
อืม
ถามแพททำไมผมหนาขึ้นคือเราเคยเจอแพทตั้งแต่สมัยแบบยังผมบางๆอ่ะแพทก็
อืม
อืมอืม
บอกว่าเนี่ยแพทใช้เรมินะแล้วแพทยังเมาส์มานางที่เมานะอุ้ยเนี่ยใช้เรมิดีมากเลยเจ้
ค่ะ อืม
พอด้วยความที่เรมิเนี่ยเขานะมียอดขายถึง 20,000 ขวดต่อเดือน
โอ
โอ้ขาย
โดยที่ไม่ต้อง
้
ดี
ลงโฆษณาใดทั้งสิ้นเราดูผมนาง
ลูก
เออ
หัวเถิกไปไกลมาก
ผมเยอะมาก จะมีลูกผมอะอ่อยๆอ่ะ
ใช่แล้วคือ จะบอกเลยว่าเรมิไม่ใช่แค่แพทใช้ดาราใช้เซเลบริตี้ใช้คนอื่น
ค่ะ
อืม
ก็ใช้ซึ่งเราไปดูจากรีวิวคนธรรมดาบ้านๆยิ่งกว่าเราเนี่ยหาร้านยิ่งกว่าเราอ่ะเขามารีวิวแล้วก็เห็นผลเลยคนที่ผมสั้นบางมากผมฟูฟ่องเนี่ยอย่างคนนี้ทุกวันนี้ก็ผมแคบมันสลวย
อืม ค่ะ
อื
หนา
รอย
ม
คือ
แสกแบบกว้างมากเลยอ่ะ
ใช่แล้วดูอย่างคนนี้เนี่ยอันนี้ด้านหน้าร้านด้านหน้าร้านนี่ไม่สามารถทำได้หรือคุยอย่างคนนี้เห็นไหมยิ่งกว่าปุ้มอีกแต่เขาเนี่ยก็คือแบบสามารถที่จะมีช่องแคบของเส้นผมมากขึ้นแล้วลักษณะ
ค่ะเออ อืม
โห
เส้นผมเนี่ยหนาขึ้นดกดำขึ้นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีจริงๆเลยพอด้วยความที่มีส่วนผสมของเขาที่เป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในไทยเลยเพราะว่าเรมิเขามีส่วนผสมของน้ำมันม้า
เฮ้ย
น้ำมันม้า
อะไรคือน้ำมัน
ใช่
ไม่เคยได้ยินน้ำมัน
ม้าคะพี่
น้ำมันม้าก็คือน้ำมันจากแผงคอของม้าเห็นไหมม้าเนี่ยไม่ต้องทำความสะอาดอะไรมากแต่ขนเขาจะนุ่มสลวย
ม้า จริงเวลาเขาวิ่งนะโอ้แล้วขนแบบ
อืม
อ๋อ
พลิ้วอย่างเงี้ย
ใช่นี่แหละค่ะมันก็เลยเป็นส่วนประกอบที่ดีที่สุดแล้วนำเข้ามาเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในไทยเลยน้ำมันม้าเนี่
ว้าวเออ
อืม
ยเขานะคะทำไมถึงดีเพราะว่าเขาจะมีพวกน้ำมันคล้ายๆกับแบบว่า ของมนุษย์เราคือมนุษย์เราเนี่ยเอาง่ายๆเวลาเราตัวแห้งทาครีมจะดีขึ้นแต่หนังศีรษะแห้งจะทาครีมได้ไหม
อืม อืม ไม่ได
ไม่ได้
้
ถูกต้องหรือบางคนหนังศีรษะมันแต่ผมแห้งจะทาอะไร
อืม เออมันก็ไม่ได้นะ
ถูกต้องแต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้เรมิวันนี้ไอ้น้ำมันม้าตัวนี้นี่แหละเขาจะช่วยเข้าไปดูแลแม้กระทั่งรากผมหนังศีรษะเส้นผมถึงบอกว่าเป็นการบำรุงจากภายในอย่างแท้จริง
ว้
เออ
คือเอาง่ายๆว่าหลังใช้อย่างส่วนตัวปุ้มเลยตอนปกติใช้แบบว่าใช้ครีมยาสระผมโดยทั่วไป
าว
อืม
ห้องน้ำมีท่อจะตันแต่เชื่อไหมว่าใช้เรมิครั้งแรก
ค่ะ อืม
สระปั๊บอุ้ยหอม
เออใช่
อืมอืมอืม
แล้วฟองไม่เยอะนะแต่รู้สึกแบบหัวเบาสะอาดเบาหวิวเดี๋ยวให้ดมดูว่าใช่กลิ่นเดียวกับผมไหม
นี่ไง จริงๆอ่ะไม่ต้องยกขึ้นมาได้กลิ่นเลยนะ
อันนี้มันผมพี่
หอมไหม
ใช่ที่นั่งนั่ง
ที่ได้กลิ่นอ่ะ
อ๋อที่ได้กลิ่นหอมหอมหอมพี่โป้งไม่ได้หอมจากขวดใช่ไหม
ดมไปอ่ะ แล้วฝัน
ดมดิ
อุ้ยหอมอ่ะ
ชอบตรงนี้ปกติปกติเวลาเราเห็นอะไรที่แบบเกี่ยวกับผมเกี่ยวกับอะไรอะก็จะดูแบบว่ามันไม่น่ารักฟุ้งฟิ้งแบบเนี้ยอย่างอันนี้เนี่ยเราดูเออเราใช้ได้ทุกวัน
หอมมาก ใช่ เพราะว่าเป็นน้ำมันม้าที่นำเข้าจากฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่น
โอ้น่ารักอ่ะ
เป็นแบบว่าพรีเมียมแบบสุดๆแล้วเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในไทยและเขาจะมีสมุนไพรอีก7ชนิดซึ่งเขาจะช่วยบำรุงแม้กระทั่งรากผมหนังศีรษะเส้นผมเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาในเรื่องของผมหลุดร่วง
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
ผมหงอกก่อนวัยใครที่ทำสีผมเยอะๆหรือใครที่ผมแบบบางมากหัวล้านมาแล้วหรือใครที่บอกว่าอุ๊ยผมไม่เคยตรงนุ่มสลวยเลยไม่มีความแบบว่านุ่มสลวยแบบนี้นะ
อ๋อ อืม
ไม่มีน้ำหนักผม
ค่ะ
ใช่ถูกต้องวันนี้คุณสามารถที่จะเปลี่ยนไปได้อย่างปุ้มใช้ครั้งแรก
ขาดน้ำหนัก
ค่ะ
ตอนสระน้ำมันนี่จะบอกเลยว่าจากที่ผมมันๆนะมันจะค่อยๆแบบว่าเปลี่ยน
ปรับสภาพใช่ไหม
จากที่เคยมันมากๆก็ค่อย
อืม
smooth แล้วหนังศีรษะจากที่เคยเป็นรังแคบางทีเป็นชันตุด้วยนะยิ่งหน้าหนาวๆแบบเนี้ย
อ๋อ
อืมอืม
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่เป็นเลยผมไม่เคยมีรังแคอีกเลยตั้งแต่รู้จักเรมิมา6เดือน
โอ้
เลิศ
รู้จักเรมิมา6เดือนดูจากแต่ก่อน
นี่ไงจากสามแยกสี่แยกกันเป็นเส้นตรงเส้นเดียวแล้ว
ถูก
มันบาง
นะจ๊ะ
เดี๋ยวนี้เป็นเลนเดียววิ่งสวนกันไม่ได้นะจ๊ะแต่ก่อนเป็น4
มากอันแรกอ่ะ เออ
เออ
เลนต้องสวนกันง่ายเดี๋ยวนี้เลนเดียวมาดูด้านข้างเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยแป๊บนี่ เห็นไหมลูกผมขึ้นชี้อู้ตายไม่ได้โดนผีหลอกนะเนี่ยลูกผมขึ้นเนี่ยดู
เออเออ ลูกผมเยอะมากเลยนะ
จากแต่ก่อนที่แบบนี่ไงจากแต่ก่อนแหวกเข้าไปเยอะดูเดี๋ยวนี้
คือ ใช่ไอ้รูปก่อนหน้านี้เราเห็นเลยว่ามันวาวแบบ
ใช
ค่ะ
เถิกไปม่าก
ใช่แล้วดูเดี๋ยวนี้นะนี่แค่ครึ่งหัวนะแต่ผมหนามาก
เออผมเยอะมาก
แล้วมีรูปผมทำให้เราดูเด็กนะ
ใช่เนี่ยเดี๋ยวนี้ลูกผมเต็มไปหมดเลยคือตอนแรกเขาจะบอกว่าขอเจลป้ายหน่อยได้ไหมเพราะลูกผมเยอะแต่ไม่ต้องคืออันนี้ให้เห็นเลยว่ามันเห็นชัดจริงๆนี่แบบว่าจากการใช้นะเอาง่ายๆว่าผมร่วงถ้าตีไปแล้วเนี่ยลดไปถึง
เออ
80% เลยนะถึงบอกว่ามันดีมากจริงๆแล้วยังไม่พอไอ้พวกสมุนไพรอีก7ชนิดพวกนั้นเนี่ยใครที่บอกว่ามีปัญหาในเรื่องของแบบว่าหนังศีรษะแห้งหรือใครที่บอกว่าผมหงอกตัวนี้เขาช่วยชะลอการเกิดหงอกได้ด้วยแล้วก็ใช้ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายด้วยเพราะฉะนั้นอย่าดูแล้วอุ้ยตายแล้วดีจังเลยปุ้มปุ้ยสวยอย่างงู้นอย่างนี้ใช้แล้วมันหอมจริงหรือเปล่า
อืม ว้าว
อืม
ถ้าคุณดูอยู่แล้วคุณไม่โทรไปผมคุณก็จะร่วงเรื่อยๆผมก็จะหงอกเรื่อยๆหัวคุณก็จะไม่หนาสักทีนึง
ค่ะ อืม
อุ้ยผมอยากได้โปรโมชั่นจะโทรตอนนี้เลยอ่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้โทรเข้าไปเลยค่ะกดเลยนะคะ1577 1577 วันนี้เซตนี้นะคะเรียกว่าใช้ได้อย่างยาวนานเลยทั้งแชมพูทั้งครีมนวดนะคะ2เซต4ขวดแบบนี้นะปกติอยู่ที่
อืม
2,980 บาท
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ให้เพียงแค่ 2,290 ใช้กันไปยาวๆ
โอ้
อู
ใช้เซตนี้ผมจะกลับมาหนานุ่มเลย
้ ว้าว
ราคา 2,290 บาทโทรไปที่ 1577 แต่เราให้เฉพาะ 30 สายเท่านั้นถ้าหลังจาก
อ่ะ
30 สายเป็นราคา 2,990 เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครอยากมีผมนุ่มสลวยรีบโทรเข้าไปแต่ภายใน
ต้องรีบหน่อย
5 นาทีนี้ทุกสายที่โทรเข้ามาเราแจกเป็นแปรง Volume Maximize ตัวด้านนี้เดี๋ยวมีวีโอสาธิตให้ด้วยนะคะ
ลดยังไงลด
อ๋อ คือ
เลือดยัง
ยังไง
อะไร
ไงสระผมเสร็จปั๊บนี่หวีปุ๊บมันก็จะแบบว่าสามารถทำผมตรงได้ผม curve ได้ผมสั้นได้ผมยาวได้สามารถยก
อืม
volume ให้ทำให้ผมมีน้ำหนักยกโคนได้นะคะหรือว่าเป็นผู้ชายก็
อ๋ อ
โอ
สามารถที่จะจัดแต่งทรงผมได้ง่ายเลยและที่สำคัญหลายคนบอกอุ้ยใช้แปรงโดยทั่วไปแบบนี้แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคนใช้ไม่เป็น
้
อืม
โดนหน้าจะเป็นอะไรไหมคะนี่เลยค่ะโดนหน้าก็ไม่เป็นอะไรค่ะเพราะเขามีทัวมารีนบำรุงเส้นผมแล้วแล้วก็ทำให้แบบหน้าเราไม่ไหม้หลายคนทำไม่เป็นไง
อุ้ยดีจังเลย
กว่าจะใช้เป็นหูไหม้หน้าไหม้และอันนี้เรากล้าการันตีเลยว่าไม่ไหม้อย่างแน่นอนจะเป็นผู้หญิงผู้ชายผมสั้นผมยาวต่อไปนี้ซาลอนแถวบ้านไม่ได้กินตังค์ฉันหรอกวันนี้จ่าย
นี่คือ
2,290 บาทซาลอนอยู่ที่บ้านยาสระผมอยู่ที่บ้านหยุดผมร่วงหยุดผมหงอกแล้วก็ที่สำคัญไม่ต้องกลัวเลยว่าคุณจะมีกรรมพันธุ์ปุ้มปุ้ยก็ยังสามารถฉีดกรรมพันธุ์ได้เพราะฉะนั้นรีบโทรเข้าไปค่ะ 2,290 บาท 1577 30 สายเท่านั้นแต่นี้แจกเฉพาะ 5 นาทีนะคะกับแปรง Volume Maximize นะคะเรียกง่ายๆ 5 ชิ้นนี้จ่าย 2,290 ตกชิ้นหนึ่งหลักร้อยเท่านั้นน่ะแล้วคิดดูว่าคุ้มขนาดนี้แต่มีคนมายืนยันคุณแม่ปุ้มเดี๋ยวเอารูปให้ดูเลยเดี๋ยวขึ้นให้แวบนึงนะคุณแม่เดี๋ยวจะให้ดูนะว่าแต่ก่อนเนี่ยผมบางมากเพราะมีกรรมพันธุ์จากคุณแม่นี่แหละแล้วก็ดู
อืม คุ้มมาก โอ้ย
คุณแม่
จ่อยมากผมคุณแม่จ่อยมากใช้คำว่าจ่อยมาก
ก็คุณแม่ไงผมก็หงอกผมก็บางแล้วดูตอนนี้
โอ้
อืม
อายุจะ60มีลูกผม
ค่ะ
หงอกที่เคยทำทุกๆอาทิตย์เดี๋ยวนี้1เดือนย้อมผมทีนึงมีความเป็นเด็กให้กับคุณแม่เพราะฉะนั้นวันนี้อย่าให้คุณนะคะโดนเรียกว่าอีป้าอย่าให้คุณโดนเรียกว่าอีหงอกเพราะฉะนั้นผมหงอกของคุณทิ้งไปเถอะผมที่เคยน้อยๆทิ้งไปวันนี้คุณจะมีผมสวยได้แบบปุ้มปุ้ยแบบนี้นะคะนี่
อืม
โอ
อ่
ไม่มีหลุ
้
า
ดร่วงเลยนะจ๊ะ
สุดยอดจริงๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นรีบๆโทรมาเลยนะคะกับ1577ค่ะโปรโมชั่นดีแล้วก็ของดีแบบนี้รอคุณผู้ชมอยู่สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ปุ้มปุ้ยมากๆเลยนะคะ
นี่นะจ๊ะ ค่ะ
กับเคล็ดลับผมสวยเห็นแล้วอิจฉาจริงๆเลยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมถ้ามีปัญหาเหมือนกันนะคะแล้วก็อยากจะแก้ปัญหาก็แค่สระผมเท่านั้นก็ดูแลสุขภาพผมของคุณได้นะคะโทรมาเลยค่ะ1577วันนี้หมดเวลาครบเครื่องเรื่องข่าวแล้วนะคะเจอกันแบบนี้สดทุกวัน2เวลา 7:50 และ สองทุ่มสามสิบห้า ค่ะ
กับช่อง 38 Star TV สดทุกวันดังทุกเรื่องทีวีเพื่อทุกคนค่ะ
วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ